ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง AVR Motor ที่เราจะพาคุณไปพบกับรถยนต์สุดหรูและเทคโนโลยีล้ำสมัยจากทั่วโลก วันนี้เราจะพามาชมตำนานแห่งโลกออฟโรด Toyota Land Cruiser LC 300 รุ่นปี 2026 ที่มาพร้อมความแข็งแกร่ง สมรรถนะเหนือชั้น และการออกแบบที่ผสมผสานความหรูหรา เข้ากับความทนทานอันเป็นเอกลักษณ์ของ Land Cruiser ที่ผู้คนทั่วโลกต่างให้การยอมรับ เพียงแค่แรกเห็น Toyota Land Cruiser LC 300 2026 ก็สะกดสายตาด้วยดีไซน์อันดุดันและทรงพลัง กระจังหน้าขนาดใหญ่ ไฟหน้า LED ทันสมัย และเส้นสายตัวถังที่บึกบึนทำให้รถคันนี้ดูสง่างามทั้งบนถนนและเส้นทางออฟโรด ภาพลักษณ์ที่ทันสมัย ผสมผสานกับ DNA ดั้งเดิมของ Land Cruiser ได้อย่างลงตัว ใต้ฝากระโปรง Toyota Land Cruiser LC 300 2026 มีให้เลือกหลายขุมพลัง เริ่มจากเครื่องยนต์เบนซิน V6 เทอร์โบคู่ ขนาด 3.5 ลิตร ที่ให้กำลังสูงสุด 409 แรงม้า และแรงบิด 650 นิวตันเมตร รวมถึงรุ่นดีเซลขนาด 3.3 ลิตร กำลัง 305 แรงม้า และยังมีรุ่นไฮบริดที่รวมเครื่องยนต์เบนซินเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้า เพื่อสมดุลระหว่างกำลังและประหยัดน้ำมัน ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด ที่ให้การขับขี่ราบรื่นและตอบสนองได้อย่างมั่นใจ สมรรถนะของ LC 326 ยังคงเป็นจุดเด่น รถสามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาต่ำกว่า 7 วินาที ถือว่าโดดเด่นมากสำหรับรถ SUV ขนาดใหญ่ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะ กระจายแรงบิดได้อย่างเหมาะสม รองรับทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นทางดำ ทางฝุ่น ทราย หรือหิมะ พร้อมระบบ Multi Terrain Select และ Crawl Control ที่ช่วยให้การลุยออฟโรดง่ายขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ภายในห้องโดยสาร Toyota Land Cruiser LC 326 ผสมผสานความหรูหราและความสะดวกสบาย วัสดุคุณภาพสูงอย่างลังแท้ ลายไม้และอลูมิเนียม ถูกนำมาเพิ่มบรรยากาศพรีเมียม คอนโซลหน้ามาพร้อมจอประแสดงผลดิจิตอลเต็มรูปแบบ และหน้าจอมัลติมีเดียขนาด 14 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียง JBL ระดับพรีเมียม 14 ลำโพง เติมเต็มประสบการณ์ความบันเทิงในทุกการเดินทาง ที่นั่งผู้โดยสารมาพร้อมระบบปรับอากาศแบบ 3 โซน เบาะนั่งมีระบบระบายความร้อนและทำความเย็น รวมถึงหลังคาพาโนรามาที่ช่วยเพิ่มความโปร่งโล่ง ด้านความปลอดภัย Toyota Land Cruiser LC 326 มาพร้อมชุดระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุด เช่น ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบป้องกันการชนพร้อมตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน ระบบตรวจสอบจุดบอด กล้องมองรอบคันความละเอียดสูง และโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรง พร้อมถุงลมนิรภัยรอบคัน ในด้านราคา Toyota Land Cruiser LC 326 จะเปิดตัวในตลาดสหรัฐอเมริกา โดยมีราคาเริ่มต้นประมาณ 87,000 ดอลลาร์สหรัฐ และอาจสูงเกิน 110,000 ดอลลาร์สหรัฐ ขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชั่นเสริม การวางจำหน่ายจะเริ่มในตลาดสหรัฐช่วงต้นปี 2026 ต่อด้วยยุโรปและตะวันออกกลางในครึ่งปีหลัง ส่วนตลาดเอเชียจะเริ่มขายในช่วงปลายปี Toyota Land Cruiser LC 326 ไม่ใช่รถ SUV ธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความแข็งแกร่ง ความหรูหรา และเทคโนโลยีล้ำสมัย เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความสะดวกสบาย และความปลอดภัยสูงสุด พร้อมความสามารถในการลุยได้ทุกเส้นทาง ตั้งแต่ถนนเมืองไปจนถึงเส้นทางทุรกันดาร ขอบคุณที่ติดตามการรีวิวครั้งนี้กับช่อง AVR Motor ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์สุดพิเศษเกี่ยวกับรถยนต์หรู และนวัตกรรมใหม่ๆจากทั่วโลก เจอกันใหม่ในคลิปหน้า พร้อมการรีวิวที่น่าตื่นเต้นและพิเศษยิ่งกว่าเดิมจาก AVR Motor